สวัสดีค่ะ กิตตินาสารทองจาก WeExpo ค่ะ วันนี้กิตจะมาไขข้อข้องใจที่หลาย ๆ ท่านถามคำถามมาว่าเจ้าของกิจการหรือกรรมการเนี่ยควรจะตั้งเงินเดือนให้ตัวเองหรือไม่ และหรือจะตั้งเท่าไหร่อย่างไรดีนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเจอว่าไม่ได้ตั้งเงินเดือนให้ตัวเอง เนื่องจากว่ากลัวปัญหาซ้ำซ้อนว่าจะเสียภาษีมากเกินไปนะคะ หรืออาจจะตั้งเหมือนกันแต่ว่าตั้งน้อยเกินไปทำให้เสียสิทธิค่าลดหย่อนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวกิจจะขอแชร์ให้รับทราบกันนะคะ แล้วก็พิจารณากันว่าควรจะตั้งที่เท่าไหร่อย่างไรนะคะ โอเค เบื้องต้นเลยเนี่ยฐานภาษีในการคำนวณภาษีนิติบุคคลเนี่ยเราก็จะมีการคำนวณจากการที่เป็นผู้ประกอบการ SME หรือว่านิติบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาจะเสียภาษีจากอะไร มันก็คือปกติแล้วทำกิจการก็ต้องมีรายได้ใช่ไหมคะ รายได้ลบรายจ่ายทั้งหมด แล้วก็จะเหลือเป็นกำไรสุทธิก่อนหักภาษีนะคะ ทีนี้เรามาดูประเภทของก่อนที่จะไปดูว่าจะต้องเสียภาษีจะตั้งเงินเดือนเท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะคะ เราลองมาดูข้อมูลของประเภทของนิติบุคคลกันก่อน เพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าแต่ละประเภทนั้นอะ overall แล้วจะเสียภาษีอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คือเบื้องต้นเลยกิจการของนิติบุคคลเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ก็คือประเภทแรกก็คือเรื่องของกิจการ SME ซึ่งเกิดจากการจดทะเบียนบริษัทหรือว่านิติบุคคลเนี่ยไม่เกินทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้านบาทนะคะ และทีนี้ยอดขายรวมเนี่ยไม่เกิน 30 ล้านนะคะ ส่วนถ้าเกิน 30 ล้าน หรือทุนจดทะเบียนมากกว่า 5 ล้านเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นนิติบุคคลแบบทั่วไปนะคะ ทีนี้มาดู SME ขั้นการเสียภาษีของ SME เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็คือ จะได้สิทธิพิเศษโดยการหักภาษีเป็นขั้นบันไดคล้ายๆบุคคลธรรมดาเหมือนกัน เขาแบ่งออกเป็นว่าถ้ามีกำไร 0 ถึง 3 แสนแรกเนี่ยจะยกเว้นภาษีไม่เสียภาษีนะคะ ส่วนที่เลย 301,000 บาทจนถึง 3 ล้านเนี่ยจะเสีย 15% ทีนี้ส่วนที่เกินมากกว่า 3 ล้าน จะเสียที่ 20% นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวกิจจะยกตัวอย่างว่าถ้าเราคอมแพร์ให้เห็นกันชัดๆ สักประมาณทุนกำไรสัก 10 ล้านเนี่ยมันจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะคะ ทีนี้อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นนิติบุคคลทั่วไปที่มีทุนจดทะเบียนมากกว่า 5 ล้าน หรือว่ามียอดขายมากกว่า 30 ล้านนะคะ โอเค ทีนี้ ลองมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆนะคะ เรื่องของเงินได้นิติบุคคลที่เป็น SME เนี่ยทุนจดทะเบียนอย่างที่บอกนะคะ น้อยกว่า 5 ล้าน แล้วก็มีรายได้น้อยกว่า 30 ล้าน 300,000 แรกไม่เสียใช่ไหมคะ ทีนี้ 301,000 ถึง 3 ล้านเนี่ย แกปของมันก็คือ 2.7 ล้าน ใช่ไหมคะ เสีย 15% ภาษีขั้นนี้มันก็เลยกลายเป็นที่ 4,500,000 บาท ทีนี้ ส่วนที่เกิน 3 ล้านขึ้นไป จะเสีย 20% ไม่จำกัดจำนวนนะคะ ทีนี้ลองมาคำนวณว่าสมมติว่ามี กำไร ที่ 10 ล้าน เพราะฉะนั้น ระหว่าง 10 ล้าน ลดลงมาถึง 3 ล้านเนี่ยแกปของมันก็คือ 7 ล้าน 7 ล้านเนี่ยจะต้องเสียภาษี 20% ก็คือ 1.4 ล้านใช่ไหมคะ ไปบวกกับ 450,000 เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเป็นนิติบุคคลที่เป็น SME เนี่ยก็จะเสียภาษีทั้งหมด 1,805,000 นะคะ ทีนี้ผลต่างของมันก็คือ โดยปกติแล้ว 10 ล้านลบกับ 1,805,000 มันก็เหลือ 8,195,000 ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากิจการ ต้องการ ละจะเบิกเขาเรียกอะไรเงินกำไรปันผลใช่ไหมคะ ก็จะต้องเสียภาษีที่จ่ายนะคะหน้าที่จ่ายเนี่ย 10% ก็คือจะต้องเสียภาษีทั้งหมด 819,500 บาท นะคะเบ็ดเสร็จตรงนี้เนี่ยเอาไปบวกกับ 1,805,000 ก้อนแรก จริงๆรายได้ 10 ล้านเนี่ยนิติบุคคลที่เป็น SME จะเสียภาษีทั้งหมด บวกกัน 2 ก้อนมันก็จะเป็น 2,625,000 หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับ 10 ล้านก็คือ 26.25% นั่นเองใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลทั่วไปบ้างนะคะ เงื่อนไขของนิติบุคคลทั่วไปก็คือทุนจดทะเบียนเกิน 5 ล้าน และรายได้เกิน 30 ล้าน จะเสียอัตราภาษีที่ 20% ตั้งแต่บาทแรกนะคะ ก็คือ อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นนิติบุคคลที่เป็น SME นะคะ ถ้าปีใดปีหนึ่งยอดขายทะลุ 30 ล้านขึ้นมาเนี่ย ในปีถัดมาเนี่ยก็จะเริ่มเสีย 20% เช่นกันนะคะ ก็คือขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะ 20% เนี่ยได้สิทธิ์แล้วได้สิทธิ์นั้นต่อไปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในปีถัดมาเนี่ย SME จะได้ ยอดขายรวมไม่ถึง 30 ล้าน ก็ต้องเริ่มต้นเสียที่ 20 ล้าน 20% ตั้งแต่บาทแรกเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดู compare เปรียบเทียบของอัตราภาษีของ SME ทั่วไปกันบ้างนะคะ ปกติคิดที่ 20% ตั้งแต่บาทแรกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 10 ล้านยกตัวอย่างเหมือนเดิมเนาะกำไร 10 ล้านเนี่ยก็จะเสียภาษีด่านแรกเลยเนี่ย2 ล้านนั่นก็คือ 20% ใช่ไหมคะ และทีเนี้ยมันก็จะเหลือกำไรสะสม ไปรอปันผลให้กับผู้ถือหุ้นอีก 8 ล้าน ซึ่งถ้าจะเอาเงินก้อนนี้ออกมาใช้จำเป็นจะต้องเสีย 10% หักหน้าที่จ่าย เพราะฉะนั้น 8 ล้านเสีย 10% ก็คือ 800,000 นั่นเอง ถ้าบวกลบกันทั้ง 2 ก้อนเนี่ยภาษีทั้งจำนวนมันก็คือ2 ล้าน 8 หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 28% ใช่ไหมคะ ทีนี้ เราได้ตัวเลขมา 2 ก้อนแล้วเนาะ ถ้าเป็น SME จะเสีย 26% 26.25 แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลทั่วไปจะเสียภาษีสุทธิจริงๆแล้วอ่ะ 28% ทีนี้เรามาดูรายได้ compare เปรียบเทียบกันระหว่าง บุคคลธรรมดาบ้างนะคะ กรณีที่ไม่มีค่าลดหย่อนเลยนะ อันนี้ตารางที่ไม่มีค่าลดหย่อนเลย ก็คือ สมมติว่าคนคนนี้มีรายได้สุทธิที่ 10 ล้าน เขาจะเสียภาษีอยู่ที่ 30.15% อ้าว ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ในเมื่อถ้าในตารางเนี่ยเป็นขั้นบันไดแบบนี้หรืออัตราก้าวหน้าเนี่ยจะต้องเสียภาษีสูงสุดที่ 35% ที่มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันก็คือเกิดจากการที่บอกว่า ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยมันจะมีค่าลดหย่อนใช่ไหมล่ะไม่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษตรงที่บอกว่า 150,000 บาทแรกเนี่ยไม่เสียภาษีได้รับการยกเว้น 150,000 1 ถึง 3 ล้านถัดมาเนี่ยได้ 5% 10% 15 20 25 30 35 ตามขั้นบันได เพราะฉะนั้นถ้าคิดค่าเฉลี่ยกันจริงๆแล้วอ่ะลองเอา มาบวกกันที่เป็นภาษีสะสมเนี่ยมันจะบวกกันเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ ก็คือ 3,015,000 ถ้าเทียบกับ 10 ล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวเลขที่ 30.15% นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ใกล้ที่จะได้คำตอบแล้วนะคะที่ถามกันเข้ามาว่ากรรมการเนี่ยควรจะตั้งเงินเดือนให้ตัวเองหรือไม่ควรตั้งเท่าไหร่อย่างไรดีนะคะ จากการที่เปรียบเทียบให้เห็นตัวเลขที่ต้องเสียภาษีในแต่ละประเภทกันไปแล้วนะคะทีนี้จะมาให้ดูความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลถ้ากรณีที่กรรมการไม่ตั้งเงินเดือนให้ตัวเองจะเสียสิทธิ์เรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าลดหย่อนของบุคคลธรรมดาอย่างไรแล้วก็จะเสียเป็นเงินสดสะสมถ้า SME ไม่ได้ใช้นิติบุคคลธรรมดาไม่ใช้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าลดหย่อนของบุคคลธรรมดาตรงนี้จะเป็นตัวเลขที่เท่าไหร่นะคะมาดูกันค่ะว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย โดยปกติอย่างที่ทราบกันดีนะคะถ้าเป็นเงินเดือนหรือว่าเงินปันผลตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 เนี่ย สรรพากรให้สิทธิ์หักค่าใช้จ่ายได้ 50% แต่ไม่เกิน 100,000 ฉะนั้น 100,000 ตะไว้เนาะไม่เสียละ ทีนี้ค่าลดหย่อนส่วนตัวผู้มีเงินได้ลดได้อีก 60,000 บาท รวมกันกับเมื่อกี้กลายเป็น 160,000 บาทนะคะ ทีนี้เงินได้ส่วนบุคคลที่ไม่ต้องเสียภาษีตามตารางขั้นบันไดเมื่อสักครู่อะค่ะ จะเห็นว่า 150,000 บาทแรกไม่เสียภาษี สรรพากรให้สิทธิ์ไม่เสียภาษีนะคะ รวมกันฉะนั้นเนี่ยจะได้สะสมที่ไม่เสียภาษีเนี่ย รวมเป็นทั้งหมด 160,000 บวก 150,000 เป็น 310,000 บาทนั่นเอง ถ้าเอาก้อน 310,000 บาทเนี่ย ไปคิด ภาษีที่จะได้สิทธิ์ลดหย่อน ถ้าเป็นของ SME เมื่อกี้เราเห็นว่าฐานเฉลี่ย SME มันอยู่ที่ 26.25 ใช่ไหมคะ ฉะนั้น 1 ปีเนี่ย ถ้าเอา 300,000 คูณ 26.25 เข้าไปเนี่ย จะประหยัดภาษีไปได้ถึง 81,375 บาทกันเลยนะคะ ถ้า 10 ปีล่ะ ก็เติมเลข0ลงไปกลายเป็น 813,750 20 ปีอะค่ะ ถ้าไม่เอามาคิด 20 ปีเนี่ย ก็กลายเป็น 1,627,500 กันเลย อันนี้กรณี SME นะคะ ทีนี้กรณีบุคคลนิติบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ย มันเสียฐานที่ 28% ใช่ไหมคะ มันก็ตกว่า 310,000 คูณ 28% เท่ากับปีละ 86,800 บาท เพิ่มมาอีกหลายหมื่นหลายพันเลยนะคะ 10 ปีเติมเลข0ลงไปกลายเป็น 8,868,000 นะคะ 20 ปีก็ 1,736,000 บาทกันเลยทีเดียว ทีนี้เราเริ่มที่จะแบบ เริ่มพิจารณาถี่ถ้วนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าควรจะใส่เงินเดือนให้ตัวเองอย่างน้อยเท่าไหร่ดีนะคะ ค่าลดหย่อนเยอะมากๆเลยนะคะ ทีนี้สมมติว่า ถามคำถามเล่นๆนะคะ ถ้าคุณมีรายได้ 10 ล้านบาทเนี่ย การที่คุณจะเก็บเงินสัก 1.5 ล้านเนี่ย มันรู้สึกว่ามันพอเป็นไปได้ไหมคะ ใช่ไหม และยิ่งเป็น รายเก็บเงินที่ เป็นประโยชน์มากๆก็คือเอาไปใส่ค่าลดหย่อนที่มีประโยชน์มากๆมันก็ จะยิ่งได้เงินพอกพูนขึ้นมาอีก ฉะนั้นเราสมมติว่าเราหักค่าลดหย่อนไป 1,500,000 นะคะ มันก็จะมีเงินได้คงเหลืออยู่ที่ 8.5 ล้าน ถูกไหมคะ ทีเนี้ย 8.5 ล้านเนี่ยมันคำนวณค่าเฉลี่ยของเปอร์เซ็นต์ภาษีที่จะต้องจ่ายเนี่ย เหลือแค่ 24.9% เอง เพราะว่ามันคิดเป็นขั้นบันไดใช่ไหมคะ และฐาน 35 สูงสุดเนี่ย มันเหลือแค่ 350,000 มันก็เลยกลายเป็นภาษีที่จะต้องเสียทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทุกก้อนเนี่ยเป็น 2,490,000 หรือ 24.9% นั่นเอง ทีนี้ถ้าไปเทียบกับ เรื่องของนิติบุคคลเมื่อกี้ SME อยู่ที่ 26.25 นิติบุคคลทั่วไปอยู่ที่ 28 และถ้าเกิดว่าบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้หักค่าลดหย่อนมันจะเป็นที่ 30.15 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่มีค่าลดหย่อน อยู่ที่ 24.9% นั่นเอง ทีนี้เริ่ม ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าควรจะตั้งเงินเดือนให้ตัวเองเท่าไหร่อย่างไรดีนะคะ ก็ฝากพิจารณาตรงนี้แล้วกันเนาะ ทีเนี้ยค่าลดหย่อนจริงๆไอ้ 1.5 ล้านมาจากไหนมันเป็นไปได้จริงๆหรอ นี่อยากจะให้ดูตัวเลขตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นค่าลดหย่อน ล่าสุดจริงๆของปี 2566 ที่เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนๆก็จะเป็นเรื่องของการออมกอชนะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็นหากได้ตามจริงไม่เกิน 30,000 บาท นอกนั้นก็จะคล้ายๆเดิมค่ะ แบ่งเป็นกลุ่มของภาษีที่รัฐสนับสนุนเนี่ยเป็นทั้งหมด 5 กลุ่ม ก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นค่า ลดหย่อนส่วนตัวหรือคู่สมรสบุตรพ่อแม่ การฝากครรภ์การเลี้ยงดูผู้พิการอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเลขนี้กิจสมมุติว่าตัวตามตัวอย่างเนี่ยสมมติว่าสัก 390,000 นะคะ ทีเนี้ยพอไปเรื่องของการลงทุนเนี่ย อันนี้จากยกตัวอย่างเมื่อกี้ 10 ล้านนะคะ เราก็จะหาค่าลดหย่อนที่ 1.5 ล้านมันมาจากไหนบ้างเนี่ยก็จะแยกเป็นกลุ่มตามนี้ให้เห็น เรื่องของการลงทุนเนี่ยก็สัก 500,000 500,000 ก็เป็นอาจจะเป็นประกันบำนาญ อาจจะเป็น SSF RMF กบข.สำรองเลี้ยงชีพ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มเรื่องของประกันชีวิต ก็จะแบ่งเป็นประกันสะสมทรัพย์ แล้วก็ประกันสุขภาพเนี่ย ตัวนี้รวมกันเนี่ย 100,000 บาท ประกันสุขภาพพ่อแม่ รวมถึงคู่สมรสด้วยนะคะ พ่อแม่ของคู่สมรสก็ได้เช่นกันนะคะ ประกันสังคมตรงนี้ กิจใส่ตัวอย่างไว้สัก 160,000 บาท แล้วก็ หมวดกระตุ้นเศรษฐกิจช็อปดีมีคืนอย่างปีนี้เนี่ยลดสูงสุดได้ถึง 40,000 นะคะ แล้วก็มีเรื่องของดอกเบี้ยซื้อที่อยู่อาศัย อันนี้จ่ายตามจริง เกี่ยวกับการลงทุนในวิสาหกิจเพื่อสังคมตัวนี้ได้ 100,000 บาท เพราะฉะนั้นตัวนี้กิจใส่ตัวอย่างไว้ที่ 240,000 ก็จะเหลือเรื่องของการบริจาคใช่ไหมมี 10 ล้านก็อาจจะบริจาคสัก 105,000 บาท อันนี้ถ้าเป็นบริจาคในเรื่องของ การศึกษาการกีฬาพัฒนาสังคมโรงพยาบาลภาครัฐเนี่ย ตัวนี้จะหักได้ 2 เท่าของเงินบริจาค แต่ก็จะต้องเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า 10% หลังหักค่าลดหย่อนนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราคิดคำหักค่าลดหย่อนไปแล้วยังเหลือ 8,500,000 ใช่ไหม 10% จริงสามารถบริจาคได้ถึง 850,000 แต่ในตัวอย่างนี้เราสมมติกันที่ 105,000 บาทนะคะ ภาพรวมๆทั้งหมดที่กิจใส่ตัวเลขไว้เนี่ยมันก็ออกมาที่ 1,500,000 เพราะฉะนั้นการหักค่าลดหย่อนที่ 1,500,000 บาทเนี่ยเป็นไปได้นะคะ จึงฝากไว้ว่า กรรมการหรือ ผู้บริหาร สามารถที่จะตั้งเงินเดือนให้ได้เลยนะคะ เอา 10 ล้านเนี่ยมาหาร 12 ก็จะออกมาเป็นสูงสุดที่ 833,333 บาทนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ